กัดที่เผลอเลย ปลาช่อนอีกแล้วครับผม ปึ๊บ ปั่นเรียกกันเรื่อยนะครับปลาช่อนมากัดอีกแล้ว บัตเบดคิงฟ็อกครับสองพันยี่สิบสาม โอ้โหดูปลาช่อนที่นี่ครับ ไซโลทั้งนั้นเลยครับ <laughs> ฝากผลงานด้วยนะครับบัตเบดคิงฟ็อก สองพันยี่สิบสาม ครับใบเคาะที่เสียงเป็นเอกลักษณ์ที่สุดแล้วนะครับ มาฝากผลงานด้วยปลาช่อนก็โดนนะผม ถ่ายรูปมั้งครับ